สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์
วันนี้เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลงตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2532 อยู่ห่างจากชายแดน 6 กิโลเมตรมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 123 คนครูตชด 9 คนและครูอัตราจ้าง 2 คนการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริประสบความสำเร็จดีทุกด้านครูตชด.ใส่ใจดูแลนักเรียนทุ่มเทเวลาสอนเสริมคิดปรับปรุงเทคนิคการสอนใช้สื่อกระตุ้นให้นักเรียนสนใจเรียนรู้เช่นวิชาคณิตศาสตร์สอนให้เด็กดูและบอกเวลาช่วยวางแผนชีวิตประจำวันส่งผลให้นักเรียนเรียนดีคะแนนวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน 3 ปี กิจกรรมห้องสมุดกระตุ้นให้เด็กฝึกอ่านและวาดภาพระบายสีตามเรื่องที่สนใจสนุกกับการเรียนรู้สารานุกรมไทยซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลและข้อเท็จจริงที่เชื่อถือและอ้างอิงได้ในการนี้มีพระราชดำริให้จัดหาหนังสือเนื้อหาหลากหลายเพิ่มเติมทดแทนหนังสือเก่าที่ชำรุดเสียหาย ด้านสุขภาพอนามัยมีโรงประกอบเลี้ยงปรุงอาหารสุกใหม่นักเรียนมีภาวะโภชนาการดีเติบโตสมวัยมีห้องพยาบาลพร้อมอุปกรณ์สำหรับอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยเล็กน้อยช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการรักษาเบื้องต้นและมีตู้ยาพระราชทานช่วยจัดระเบียบยาและเพิ่มความมั่นใจว่ามีสิ่งจำเป็นพร้อมใช้ ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีพื้นที่ทำเกษตร6ไร่ปลูกข้าวและพืชผักหลากหลายชนิดเลี้ยงสุกรเลี้ยงปลาดุกและไก่ไข่ ผลผลิตนำไปประกอบอาหารกลางวันแปรรูปเก็บไว้บริโภคได้ตลอดทั้งปี สำหรับการดำเนินงานตามพระราชกระแสเรื่องการขยายพันธุ์พืชส่งเสริมให้นักเรียนฝึกตอนกิ่งทาบกิ่งและติดตาเกิดทักษะนำไปทำเองได้ที่บ้านปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้ยังเป็นศูนย์บริการถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนและเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนตชด.ในสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 ทั้งนี้การเข้าออกหมู่บ้านโคกแสลงต้องผ่านฝายระบายน้ำล้นของอ่างเก็บน้ำห้วยเสม็ดเป็นเส้นทางหลักในช่วงฤดูน้ำหลากจะสัญจรไม่ได้ในการนี้มีพระราชดำริให้สำนักงานกปร.และกรมชลประทานเร่งรัดดำเนินการสำรวจออกแบบพร้อมก่อสร้างเส้นทางให้สอดคล้องต่อปริมาณน้ำและความปลอดภัย วันนี้มีสมาชิกสายใจไทยเป็นทหารผ่านศึกที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์สมาชิกกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ประชาชนจากหมู่บ้านโคกแสลงเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เวลา 13:25 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านชำปะโตตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษเป็นครั้งที่ 7 ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2532 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากร 11 คน นักเรียน 125 คน โรงเรียนแห่งนี้มีแหล่งน้ำบริโภคจากบ่อบาดาลผ่านเครื่องกรองน้ำระบบ RO และระบบ Softener ที่ได้มาตรฐานและได้รับรางวัลโรงเรียนกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารต้นแบบด้านการจัดการน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคระดับเพชรในปี 2567 การดำเนินงานตามพระราชกระแสรับสั่งเรื่องการทำปุ๋ยหมักเพื่อบำรุงดินเมื่อครั้งทรงติดตามการดำเนินงานผ่านระบบออนไลน์เมื่อปี 2564 โรงเรียนได้น้อมนำมาปฏิบัติร่วมกับศูนย์พัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์จัดอบรมครูและนักเรียนเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักจากเศษวัชพืชและมูลสัตว์ใช้สารเร่งจุลินทรีย์ปรับปรุงดินส่งผลให้ปัจจุบันพืชผักของโรงเรียนเจริญเติบโตได้ผลผลิตดี ด้านผลการประเมินโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2566 พบว่าทั้ง 4 กลุ่มสาระมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ 49 คน กำลังศึกษา 12 คน มีการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าตั้งแต่ปี 2549 มีสมาชิก 649 คน ช่วยกันดูแลและพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ รวมถึงการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เป็นศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตพอเพียง สอนให้นักเรียนและคนในชุมชนทำการเกษตรที่หลากหลาย ด้านกิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสามารถผลิตเนื้อสัตว์เช่นเลี้ยงไก่พันไข่ ไก่เนื้อและสุกร รวมถึงปลูกผักและถั่วเมล็ดแห้งเพียงพอกับความต้องการ ส่วนผลไม้ยังไม่เพียงพอต้องปรับเพิ่มพื้นที่บริเวณด้านหลังโรงอาหาร หลังอาคารเรียนชั้นอนุบาลและบ้านพักครู เพื่อปลูกไม้ผล อีกทั้งขยายผลสู่ชุมชน ส่งเสริมให้ผู้ปกครองนำเมล็ดพันธุ์ผักไปปลูก เพื่อลดรายจ่าย รวมทั้งเลี้ยงไก่พื้นเมืองและเลี้ยงปลาดุก ด้านการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์ มีวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์เข้ามาสอนวิชาคอมพิวเตอร์ ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย รวมถึงดูแลระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ สอนให้นักเรียนทำยาหม่องสมุนไพร ตะไคร้หอม สบู่รังไหม ปลาดุกร้า น้ำพริกปลาป่น รวมถึงผลิตภัณฑ์จากสารจากกก และเส้นพลาสติก โอกาสนี้ผู้แทนบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอุปกรณ์ไอทีเพื่อใช้ภายในห้องเรียนอัจฉริยะ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้านการศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน และทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานดินฝังศพผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยแหลมตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุอุทกภัยดินสไลด์ วันนี้เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีพระราชทานดินฝังศพเป็นกรณีพิเศษแก่นายธีรยุทธสิริวรรณสถิตผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยแหลมหมู่ 13 ตำบลแม่อายอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ในเหตุอุทกภัยดินสไลด์ขณะนำชาวบ้านช่วยกันนำร่องน้ำเพื่อป้องกันดินโคลนถล่ม และขณะปฏิบัติหน้าที่ได้เกิดเหตุดินสไลด์ นายธีรยุทธได้เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยจนทำให้ตนเองเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาณสวนส้มบ้านดอยแหลม นายธีรยุทธเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยแหลมได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ปี 2552 สิริรวมอายุ 42 ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานดินไปในพิธีฝังศพ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ครอบครัวและญาติของนายธีรยุทธ์ต่างซาบซึ้งปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา และแพร่ เช้าวันนี้ณ ลานที่ว่าการอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น ประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทาน 500 ชุด และกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน 300 ชุด มีนายอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเป็นประธานในพิธีรับมอบ และเชิญสิ่งของพระราชทานมอบต่อไปยังตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย อำเภอเวียงแก่นเกิดอุทกภัยน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม เมื่อวันที่ 12 และ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายประมาณ 1,000 หลังคาเรือน พื้นที่การเกษตร ถนนเส้นทาง สะพานและคอสะพานเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากการสำรวจพบว่ามีราษฎรประมาณ 60 ครัวเรือนที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลัง และเสียหายบางส่วน ทั้งนี้หน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และมูลนิธิต่างๆ ได้ร่วมกันดำเนินการช่วยเหลือในเบื้องต้น และสถานการณ์ได้คลี่คลายลงแล้ว วันเดียวกันนี้ที่ศาลาประชาคมอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา นายรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีรับมอบและมอบสิ่งของพระราชทาน ซึ่งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยา ประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทาน 500 ชุด พร้อมด้วยกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน 300 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบภัย อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใยและทรงมีพระเมตตาต่อราษฎรที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ในช่วงบ่ายราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่ ณ ข่วงวัฒนธรรม กาดสามวัย เทศบาลเมืองแพร่ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ ประกอบด้วยถุงยางชีพพระราชทาน 500 ชุด และกระเป๋ายาสามัญประจำบ้าน 300 ชุด มีนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองแพร่ได้แก่ชุมชนบ้านใหม่สวรรคนิเวศ ชุมชนน้ำคือ ชุมชนเหมืองหินต้นธง ชุมชนสระบ่อแก้ว และชุมชนทุ่งต้อม ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลในเวียงอำเภอเมืองแพร่ ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เกิดจากแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งในช่วงวันที่ 20-26 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อน การได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ